ตอนนี้ก็พามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่มีหญ้าให้กิน บรรยากาศเย็นสบาย อาบน้ำมาสดชื่นนะคะ สวัสดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามในช่องงามโชค Family ของเรากันด้วยนะคะ ไปแล้ว ลงไปแล้ว ลงไปหากินด้านล่างนะคะ ตรงนั้นก็จะมีน้ำให้เขาได้เล่นนะคะ ลงขี้ตมแล้วนั่น กินหญ้านะคะ นู่น พูนค่ะ ฮ้อนเนาะ เออ ตีหูผับๆ ด้วย ดูค่ะ สบายใจเลยใช่ไหมคะคุณพ่อ คุณพ่อเต็มคาราเบลได้เลยนะ เห็นบ่ค่ะทุกคน เต็มคาราเบลได้เลย ย่างมาเลย ย่างมาโลด พ่อน้อยเพิ่นแบบผูกให้เจ้าเล่นขี้ตมแหละ ข่อยก็ว่าอยู่ เจ้าคือบ่เล่นขี้ตม เขาบ่ทันได้ฮ้อนเนาะ บัดใดแท้เขาบ่ทันฮ้อน เฮาก็ว่า เอ๊ะ พ่อเล่ทำไมไม่เล่นขี้ตมนะ กินหญ้าด้วยอ่ะทุกคน ฉันกินไปด้วย ฉันก็ตักน้ำอาบไปด้วยนะคะ สบายใจ สบายใจเฉิมเลย อันนี้ไม่ใช่เฉิมนะ อันนี้เป็นแบบ ยิ่งกว่าเฉิมอีกนะคะ นี่เราก็มาเฝ้าพ่อเล่กันนะคะ แม่ๆ นะคะ เป็นยังไง พ่อจ๋า กินหญ้า ลงไปกินหญ้าด้านล่างอีกนะ เออ ทางนี้มันร้อนไง ฉันก็อาบน้ำ แล้วฉันก็กินหญ้าสบายใจฉันเลย โอ้โห ฉันชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ อีกไม่นานเกินรอ ฉันจะพาลูกและก็ภรรยาของฉันเที่ยวป่า เอ้ย ไปเที่ยวป่ากันนะลูกๆ ภรรยา โอ้ย คือเด็กๆ ที่บ้านคงจะดีใจเวอร์นะคะ โอ้ย มีชูงวง ชูงวงเฮ้ย ทำหน้าตาสะดิวกิ้วแบบนี้ อย่าสะดิวกิ้วแบบนี้พ่อจ๋า โอ้ ขมับเธอบวมคือ ตอนนี้คุณพ่อก็ได้มาเล่นน้ำนะคะ เล่นขี้ตม สบายใจสดชื่น โอ้ สดชื่นตีหูพับๆ มีแฮงหลาย หลังจากที่หายจากตกมันแล้วก็มาเล่นน้ำเล่นขี้ตม รีแลกซ์เจ้าของ บัดนี้ก็สิฮอดเวลาเข้าบ้านตั๊วน้อ ตอนนี้ก็เล่นน้ำนะคะ แล้วก็เล่นขี้ตมกินหญ้า สบาย บรรยากาศก็เย็นสบาย คลายร้อน ธรรมชาติบำบัดของแท้ค่ะ มาอยู่กับธรรมชาติก็ สิสบายโตขึ้นนะคะ อารมณ์ดีขึ้น เดี๋ยวก็สิปรับโหมดกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อโอเล่ของเฮากำเด้อ กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อเอาค่อยไปอยู่โฮมกันเด้อพี่น้อง
ไปแล้วพ่อโอเล่ขึ้นไปแล้ว ไปแล้วนะคะตอนนี้
ไปกินหญ้าก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ
กระดึบกระดึบไปนู่นแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามนะคะ ในช่องงามโชค Family ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า